เป็นฝายแห่งแรกที่
ครับ
พระองค์ท่าน
เสด็จมาใช่ไหมตามเส้นทางแบบนี้ใช่ไหมอัน็นี้
ทำให้เสด จมา
เหมือน 60 ปีที่แล้วไหมเนี่ย
ครับ สมัยก่อนเป็นทางลักษณะนี้ครับเป็นทางถนนดินลูกรัง
ครับ
ครับ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำทุกวันนี้อ่างเก็บน้ำห้วยสามัคคี
อ่างเก็บน้ำ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนนี้ขึ้นกับตำบลหินเหล็กไฟ
ครับ
คือปัจจุบันนี้ได้แยกเป็นตำบลทับใต้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับว่าลำรางน้ำสาธารณะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ คือเป็นทางลงสู่ก้นอ่างเก็บน้ำนะครับ
ครับ ครับเป็นแบบหินทิ้งเหรอฮะ
เป็นคือว่าเขาขุด ตอนแรกมันก็
ครับ
เป็นที่เป็นแค่ลำห้วยธรรมดาก็คือมีการขุดขึ้นมาเอาดินขึ้นมาถมคันเขื่อนบางส่วน
อ๋อ
เพื่อจะให้เก็บน้ำได้มากขึ้น
ครับ เป็นแบบหินทิ้งด้วยนี่ใช่ไหม
ครับ
ที่เราเห็นข้างหน้าตรงนั้นคือคันที่พระองค์ท่าน
ใช่ใช่ครับ
สร้างเป็นแห่งแรก
ก็คือเป็นตัวสันเขื่อน
ใช่ไหมเพื่อจะกันน้ำ ใช่ไหมที่จะกันน้ำนี่เอาไว้
ครับ ครับใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปดูเลยนะ
นี่ก่อสร้างโดยของกรมชลประทาน
ครับ ชาวบ้านที่นี่ใช้น้ำเพื่อปลูกอะไรบ้างฮะเกษตรอะไรบ้างฮะ
เพื่อการเกษตร เกษตรจะมีพวกสับปะรด พวกว่านหางจระเข้แล้วก็พวก พืชผักอายุสั้นพวกหัวไชเท้าอะไรพวกนี้ครับ
ครับในปัจจุบันใช่ไหมฮะ
นะ ครับนะครับที่ใช้แหล่งน้ำตรงนี้
ครับเพราะว่ามีน้ำเลยทำได้
ครับใช่ฮะ ก็บริเวณด้านบนที่เห็นมีสายลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวก
แล้ว
ปลูกว่านหางจระเข้
อ๋อครับ
ซึ่งต้องการใช้น้ำอยู่ตลอดเวลา
ครับทำไมต้องปลูกพวกนี้ฮะว่านหางจระเข้
ก็คือ ชาวบ้านที่ทำตรงนี้แล้วมันทำแล้วแบบ ได้ผลกำไรพอสมควรก็
ครับ
แล้วมันเพลินมันมีแหล่งน้ำ
ครับ
ก็เลยทำกันยืด ต่อๆกันมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่สำหรับ
ครับ
เพาะพันธุ์ปลา มี
อ๋อด้วย
การเอาปลามาปล่อย
ครับ
ก็ชาวบ้านก็พอได้จับเป็นอาหาร
ครับ
ครับ
ครับนี่ เรากำลังอยู่ในครับวันนี้ผมพาท่านมาที่ อ่างเก็บน้ำแห่งแรกของโครงการพระราชดำริ 60 ปีที่แล้วนะครับที่นี่ถ้าเรามองวันนี้อาจจะดูแล้วเป็น ป่าที่สวยงามแต่ว่าเป็นไร่เป็นที่ทำนาที่ทำกินของชาวบ้านแต่เมื่อหลายปีก่อนนู้นนะครับ60 ปีที่แล้วลองนึกดูนะครับที่นี่เป็นป่าดงดิบใครๆก็ไม่สามารถจะเข้ามาได้และวันนี้ หลักฐานก็ยังหลงเหลืออยู่ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแห่งแรกเลยนะครับท่านครับเรายังเห็นรอยอยู่ใช่ไหมครับถ้าท่านดูที่รอยนี้นะฮะ รอยที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยคาดว่า น่าจะเป็นรอยของเสือใช่ไหมครับท่านรองครับ
ครับเห็นมีรอยเล็บแล้วก็
ครับ
อุ้งเท้า ตรงส้นอุ้งเท้ามันหา
ครับตัวใหญ่ไหมฮะขนาดนี้ไม่ใหญ่มากใช่ไหม
รุ่นนะ
ยังรุ่นๆอยู่นะครับอาจจะยาวสักเมตรหนึ่ง
เพราะในละแวกนี้พอมีอยู่ตามเขา
ครับ ครับ นี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่ใดมีเสือก็แสดงว่าป่านั้นก็ยังดิบใช่ไหมฮะก็ยังสมบูรณ์อยู่
นี่ก็คือซากตอไม้นี่ก็คือซากตอไม้เดิมที่อยู่ในลำห้วยเนี่ย
นะครับ ครับ ครับนี่แหละครับก็เป็นความผมจะพาท่านเดี๋ยวจะพาท่านมาดูนะครับว่า60 ปีแห่งการพัฒนาของพระองค์ท่าน เริ่มที่นี่นะฮะจุดประกายแรกอยู่ที่นี่ครับ อ่างเก็บน้ำ
ครับตรงนี้
นะปกติน้ำนี่จะขึ้นสูงพอดีช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้งฮะก็คือถ้าน้ำเต็มเครื่องก็จะเต็มสปริงเวย์ด้านบนนู่นนะครับ
สันเขื่อน โอ
ครั้บ
เหรอครับ นี่แหละครับก็เป็น
ก็
อ่างน้ำแห่งแรก
ครับ
เรามายืนอยู่ในอ่างน้ำเลยนะเนี่ย
ครับในอ่างน้ำเลยครับ
ครับ
คือเมื่อปีที่แล้วฝนค่อนข้างจะน้อยฮะเห็นคาบกันนะน้ำมันไม่เต็ม
อ๋อครับ
ฮะ ถ้าบริเวณน้ำถ้าปริมาณน้ำเต็มนี่น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
ครับ
มันจะกินยาวลึกตามลำรางไปเนี่ยตามลำห้วยเข้าไปเนี่ย
ชาวบ้านก็
ครับ
สูบน้ำขึ้นไปเป็นระยะระยะ
ใช่ใช่ดูดน้ำขึ้นไปใช้กัน
ล้อมรอบด้วยภูเขาด้วยนะฝั่งนี้
ครับ คือในส่วนนี้ถ้าเรามีการได้ขุดลอก บริเวณนี้เอาไปอีกบางส่วนเนี่ยน้ำจะได้ปริมาณเยอะเลยเนี่ย
ครับ ชาวบ้านก็ภูมิใจ
ภูมิใจครับ
แห่งแรกนี่
ที่พระองค์ท่านพระราชทานไอ้อ่างตัวนี้ให้นะครับ
ครับ ครับ
คือนี่ที่นี่คือแหล่งหนึ่งที่ว่าได้รับน้ำจาก อ่างโครงการพระราชดำริ
ครับ
ที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้
ครับ
คือชาวบ้านได้มาปลูกว่านหางจระเข้ไว้ในส่วนตรงนี้
ครับ
คือว่านจะหางจระเข้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ทำไมถึงปลูกหางว่านหางจระเข้
สามารถทำได้ในครัวเรือน
อ๋อครับ
คือใช้ คนเพียงไม่กี่คนก็ทำได้ก็คือว่า คนในครอบครัวก็สามารถทำได้แล้ว
โดยการติดสปริงเกอร์
ครับ
ฮะใช้น้ำเยอะใช่ไหมฮะ
ก็คือจะใช้น้ำ ปริมาณ ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องใช้บ่อยๆต้องการความชื้น
ครับ
คือไม่ต้องการแฉะมาก คือ
ครับดูที่เนี่ยลองยกเสีย
น้ำหนักมันเยอะ
โอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ครับครับ มีแรงน้ำหนักถ่วงมาก
เป็น เขาเรียกว่าสมุนไพรชั้นยอดของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะทำได้หลายอย่าง
ได้อย่างแก้โรคกระเพาะทำยาสระผมอะไรต่างๆก็
ใช่ไหมฮะ เป็นยา ครับ เป็น
พืชผักมีพวกปลูกมะเขือเทศ
ครับ ครับ
อะไรแล้วก็หัวไชเท้าอะไรพวกนี้ครับ
เป็นเกษตรเป็นหลักเลยว่างั้นเถอะ
ครับเป็นหลักแล้วตอนช่วงหลังๆนี้ก็จะมีพืชเกี่ยวกับพวกยางพาราเข้า
ใช่ใช่นี่สวนยางพาราเพราะราคาดี
มาเริ่มมาขยายตัวครับ ได้ราคาดีใช่ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไรการพัฒนาได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่มีอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
การพัฒนาครับครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ยังมีไร่สับปะรดใช่ไหมฮะ
ไร่สับปะรด
มีอะไรอีกฮะกล้วยใช่ไหมที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็เป็นกล้วยมีต้นสนด้วย
กล้วยอ้อยอันนั้นก็พืชเป็นพืชแซมขึ้นมาอีก
ใช่ไหมฮะสนก็ขายต้นไปขายไม้
ขายต้น ขายไม้
อันนั้นอ้อยใช่ไหมฮะ
ใช่อ้อยนี่เข้าโรงงาน
นั่นเป็นอ้อย ครับ
ครับ
มีโรงงานน้ำตาลเหรอฮะ
ที่ปรานบุรีมีโรงงานน้ำตาล
ครับ